เมื่อเศรษฐีอายุน้อยทิ้งสมบัติมาเป็นคนไร้บ้านตั้งเป้าพิสูจน์ความเชื่อเป้าหมายทำเงิน 30 ล้านให้ได้ในปีเดียวแต่บทสรุปเป็นแบบนี้ ไมค์แบล็กตั้งเป้าทำ challenge นี้เพื่อพิสูจน์ว่าถ้าคุณตั้งใจทำงานหนักจะรวยโดยทิ้งสมบัติมหาศาลและเริ่มใช้ชีวิตเป็นคนเร่ร่อนท้าทายตัวเองตั้งเป้าทำเงิน 30 ล้านใน 1 ปีนี่เป็นความคิดของไมค์แบล็กชายผู้มั่งคั่งที่เริ่มต้นธุรกิจของตัวเองตั้งแต่อายุ 16 ปีและมีรายได้มากกว่า 10 ล้านเหรียญสหรัฐในเดือนกรกฎาคม 2563 ล่าสุดตัดสินใจสละทั้งรถบ้านและทุกสิ่งทุกอย่างของเขาจงใจทำให้ตัวเองไร้ที่อยู่อาศัยวางแผนที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งและพิสูจน์ว่าเขาสามารถกลับมายืนในจุดเดิมได้โดยตั้งเป้ามีรายได้ 1 ล้านเหรียญสหรัฐมากกว่า 36.7 ล้านบาทภายในระยะเวลา 1 ปี ไมค์กล่าวว่าผมรู้จักผู้คนมากมายที่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงที่เกิดโรคระบาดพวกเขาหดหู่ใจมากผมมีเพื่อนที่สูญเสียเงิน 10 ล้านเหรียญในธุรกิจเพียงชั่วข้ามคืน ไมค์ต้องการช่วยคนเหล่านี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นขึ้นมาใหม่และพิสูจน์ความเชื่อของเขาว่าการเป็นคนรวยไม่จำเป็นต้องอาศัยโชคเพียงแค่ต้องทำงานหนักอย่างไรก็ดีการท้าทายในครั้งนี้เขากลับประสบความยากลำบากมากกว่าที่คิดตั้งแต่ในวันแรกจนเขาถึงกับหลั่งน้ำตาผู้คนปฏิเสธที่จะให้น้ำเขาดื่มหาสถานที่ค้างคืนแทบไม่ได้กระทั่งมีชายใจดียอมให้เขานอนในรถบ้านก่อนจบวันแรกและเขาก็เริ่มต้นชีวิตการเป็นผู้ประกอบการตั้งแต่ศูนย์ใหม่หลังจากหาที่อยู่ได้ ไมค์ได้รับรายได้ก้อนแรก 300 เหรียญสหรัฐประมาณ 11,000 บาทจากการขายเฟอร์นิเจอร์ที่คนอื่นไม่ต้องการผ่านทางออนไลน์สินค้าที่ขายดีที่สุดคือโต๊ะเขาลงโฆษณาเพื่อหากำไรและทำหน้าที่เป็นคนกลางระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายในวันที่ 5 ของการเริ่มต้นชีวิตการเป็นผู้ประกอบการเขามีรายได้มากพอที่จะซื้อคอมพิวเตอร์ให้ตัวเอง 2 สัปดาห์ต่อมาเขามีเงินเช่าพื้นที่สำนักงานของตัวเองและ 3 เดือนต่อมาเขาเริ่มมีความก้าวหน้าอย่างมากในการเริ่มต้นธุรกิจ ไมค์วางตำแหน่งตัวเองเป็นผู้จัดการโซเชียลมีเดียพยายามดึงดูดลูกค้าและเปิดตัวแบรนด์กาแฟของตัวเองอย่างไรก็ตามในวันที่ 138 ของการทำธุรกิจคุณพ่อของเขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่ 4 และเริ่มทำเคมีบำบัดซึ่งทำให้เขาคิดว่าสุขภาพและครอบครัวมีความสำคัญมากกว่าความท้าทายเขาจึงตัดสินใจหยุดแผนนี้สุดท้ายเขาตัดสินใจสิ้นสุดโปรเจกต์นี้ในเดือนตุลาคม 2563 ซึ่งเหลือเวลาเพียง 60 วันก่อนครบกำหนดเขาได้รับเงินรวม 64,000 เหรียญสหรัฐประมาณ 2.35 ล้านบาทแม้ว่าเป้าหมายจะไม่บรรลุผลแต่ไมค์ก็เชื่อว่ายังคงเป็นการทดลองที่ประสบความสำเร็จหลังจากแสดงให้เห็นวิธีการสร้างชีวิตใหม่ด้วยความมุ่งมั่น เราควรจำไว้เสมอว่าจะต้องช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนเพราะนี่อาจเป็นโอกาสที่พวกเขาต้องการไมค์แบล็กกล่าวในมุมมองของคนที่ดูคลิปของเขา challenge นี้ประสบความสำเร็จตรงที่ไมค์ได้ลองทำและพิสูจน์ความเชื่อของเขาแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป้าหมายของเขาไม่บรรลุผลแม้ว่าเขาจะเริ่ม challenge โดยไม่ต้องแบกรับความเครียดและแรงกดดันเหมือนคนปกติทั่วไปที่เริ่มจากศูนย์จริงๆเพราะถ้าเขาทำไม่สำเร็จเขาก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบมหาเศรษฐีได้เหมือนเดิมต่างจากคนทั่วไปที่พลาดขึ้นมาเขาก็อาจจะสร้างปัญหาถูกตีตราว่าเป็นคนไม่เอาไหนและอาจจะกลายเป็นภาระให้กับคนในครอบครัวและ challenge นี้ก็แสดงให้เห็นว่าโชคเป็นปัจจัยสำคัญอีกอันที่ไม่ต่างจากโอกาสซึ่งถ้านี่เป็นชีวิตจริงอนาคตของเขาคงจบแล้วเมื่อพ่อเขาป่วยและเขาต้องเลือกที่จะทำภารกิจนี้ต่อหรือกลับไปดูแลพ่อ และ challenge นี้ก็เป็นหลักฐานหักล้างแนวคิดความเชื่อที่ว่าคนประสบความสำเร็จกับคนล้มเหลวมีสาเหตุมาจากพวกเขามีแนวคิดที่ต่างกัน โดยกล่าวหาคนจนว่าเพราะมีแนวคิดแบบคนจนที่มองแต่ข้อจำกัดและไม่ลงมือทำอะไร เลยทำให้เขาจนและคนรวยมีแนวคิดแบบคนรวยมองทุกอย่างเป็นความท้าทาย เลยทำให้เขารวย เพราะความเชื่อนั้นเป็นแค่ความเชื่อของพวกคนมีเงินที่หลงโลกที่เหยียดข้อจำกัดของคนจนว่าเป็นเรื่องมุมมองคนจนแค่นั้นเอง ซึ่งข้อจำกัดของคนจนไม่ใช่เรื่องมุมมองแต่มันเป็นข้อเท็จจริงที่เขาต้องเผชิญ ผมเห็นด้วยว่าคนจนกับคนรวยมีมุมมองที่ต่างกันจริงๆ และก็มีคนที่เอาแต่คิดแต่ไม่ลงมือทำอะไรเลยอยู่จริง แต่มุมมองความคิดมันไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวเลย เพราะไม่ว่าจะทำการวิจัยหรือทำการทดลองกี่งานทดลองผลสรุปของความสำเร็จและล้มเหลวปัจจัยหลักมันก็คือโชคและโอกาส
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ